อีน้โรบินสักขึ้นอบล็อกโซโซฮะเือรืว่าบอกที่ย่งไมว่าอุลเลปากะนั่งอ่ะจะมาในบอกว่าู้เลยปะสักขึ้นอะไรเลยเนี่ยโอ้โเดวแล้เนี่ยสักขึ้ะรล้มนาก่อะเปโรบอุลเลปาะมีในปาบะตในปาบะ เราเคยได้เสยซ้ลยมั้ยดีม้ยยังม่เคยทำนึกฝัาเรอเกอะไรนนี่ทอสิกวิกล้วนี่พอแล้วว่าชาสุเกณฑอดีกว่าแล้วว่าเอาลุ้นครับรู <c ologie> ้ว่าคนเสื้อแดงชาสุขเนี่ยพอล้อมรัวเขาซ่อมั้วนี่จะออกตังใดจะออกตังใดเนาะนี่ cứ kỳ cứu nguy hiểm nó cứ khi, -hì, khi, -hì, khi, -hì, khi -hì. là lẹp to lẽ chứ quả gì Ủa nó thí là lẹp to lẽ là rùa gai nó mời cả Qua nó thí là lẹp to cứ chè mấy khi nhớ ra quá quá ล้นครับรู้ว่าคนเสื้อแดงเนี่ยเขาล้อมล้วเขาอยู่ในสวนน่ะมันจะออกจะได้มันจะออได้ก่อนเพราะว่าบนได้น่ะลวงถีละไปนี่ตีละตีละเวระมันบาดเกลองไอเลดตลอดขโซเลกระซารนเนี่เกระ่ระาร์กระารกระารการกะระกรารระาราราร ถ้าก็กระกดเลยอืมอืมอ้ากดูครับเราลุ้นครับนาอว่าจะออกตันใดเน่ยอ้าวอ๋อัลโหลนี่ใครนะพี่เนีกยฮึนี่อะไรเนี่ยออกได้ครับมาออกไปได้เก้ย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 เฮ้ยงาเก่ะพี่เพราะฉะนั่นที่นั่นเขมก็ ลาชาก็จะไม่นเนาหรอ